โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
ในการทำงานให้ประสบความสำเร็จ ความคิดเห็นของพนักงานของทุกๆคนน่าจะมีส่วนช่วยให้งานชิ้นนั้นสำเร็จได้นะคะ หัวข้อชวนคิดในวันนี้ก็คือ การระดมความคิดแบบฉบับของ Google เป็นวิธีการระดมความคิดสร้างสิ่งใหม่ๆให้ตอบโจทย์ลูกค้าแบบฉบับพนักงานของ Google นะคะ ซึ่งบทความนี้เขาได้แบ่งปันว่า วิธีการดมสมองของ Google นั้นเป็นแบบไหนและอย่างไร เรามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ก่อนอื่นจะบอกว่าทุกบริษัทอะค่ะอยากจะคิดค้นสินค้าหรือบริการใหม่ๆ ถ้าเราเป็นบริษัทที่อยากจะคิดค้นสินค้าหรือบริการใหม่ๆ เราจะมีวิธีการคิดแบบไหนบ้าง ที่ทำให้เราได้สินค้าหรือบริการที่ตอบโจทย์ลูกค้า หลายคนหลายบริษัทคงมีคำตอบที่แตกต่างกันไปตามเทคนิคที่แต่ละคนเลือกใช้ใช่ไหมคะ ลองดู องค์กรระดับโลกอย่าง Google ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในบริษัทที่รับการยอมรับว่าเป็นแนวหน้าในการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆในโลกยุคปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าลองคิดดีๆ เราจะเห็นผลิตภัณฑ์หรือบริการของ Google มากมาย ที่ช่วยให้ชีวิตของเราในวันนี้สะดวกสบายขึ้นอย่างมากมาย ตัวอย่างเช่น Google Map Google Search รวมถึงแพลตฟอร์ม YouTube ที่บริษัทแม่ของ Google อย่าง Alphabet เข้ามาซื้อกิจการและพัฒนาต่อค่ะ แค่ 3-4 อย่างที่เราพูดถึงก็จะเป็นที่รู้จักกันดีนะคะ การเดินทางก็ต้องอาศัย Google Map ใช่ไหมคะ การไปไหนมาไหนที่ต้องการจะรู้ข้อมูลอะไร หาอะไรก็ต้องพึ่ง Google Search ใช่ไหมคะ และใครที่ต้องการจะดูคอนเทนต์ดีๆ หรือต้องการจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์คอนเทนต์ต่างๆของตัวเอง ก็ต้องแพลตฟอร์มของ YouTube จริงไหมคะ ซึ่งบริการเหล่านี้ตอบโจทย์ลูกค้า หรือทุกคน หรือเกือบทุกคนได้อย่างดีทีเดียวนะคะ ในภาพรวมพนักงาน Google จะมีสิทธิ์ มีเสียงในการเสนอไอเดียค่ะ หรือการแสดงความคิดเห็นต่อทุกไอเดียคนอื่นอย่างเต็มที่ การที่พนักงานไม่กลัวที่จะออกแบบไอเดียและออกความคิดเห็น ก็เป็นพื้นฐานของการระดมความคิดแบบมีประสิทธิภาพ ซึ่ง mindset ขององค์กรแบบนี้ เป็นองค์ประกอบสำคัญนะคะ ในการคิดค้นและการสร้างสิ่งใหม่ๆ ก่อนที่สินค้าหรือบริการของ Google จะออกมาได้ มาดูสิว่าเขามีขั้นตอนอย่างไรในการระดมความคิดเห็น ก่อนอื่นเลยนะคะ เขาก็ต้องรู้ก่อนว่า ลูกค้าของเขาคือใคร ดังนั้นก็ต้องทำความรู้จักลูกค้าก่อน พนักงานในทีมจะต้องรวบรวมข้อมูลพฤติกรรมของลูกค้า เช่นลูกค้าเป็นใคร อายุเท่าไหร่ ไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเป็นแบบไหน อย่างไร เมื่อเรามีข้อมูลของลูกค้าที่เพียงพอแล้วนะคะ ว่าลูกค้านั้นต้องการอะไร เราก็สามารถที่จะต่อยอดไอเดียใหม่ๆ กับสินค้าหรือบริการใหม่ๆได้นะคะ สำหรับ Google เอง ด้วยความที่เป็นผู้ให้บริการที่คนทั่วโลก หลายพันล้านคนใช้อยู่ในวันนี้และทุกวันนี้ อย่างบริการ Search Engine และแพลตฟอร์มวิดีโออย่าง YouTube ทำให้พวกเขามีข้อมูลสถิติต่างๆ ประกอบการวิเคราะห์ที่หลากหลายมาก และมาดูไฮไลท์สำคัญนะคะ ในการระดมความคิดเห็นของพนักงานของ Google เขาสามารถให้พนักงานนั้น ออกความคิดเห็น ซึ่งถือเป็นไฮไลท์สำคัญ โดยการให้ออกความคิดเพิ่มเป็น 10 เท่า Think 10x Think 10x มาดูหลักการของ Think 10x กันนะคะว่าหลักการที่พนักงาน Google เขายึดถือกันนั้น โดยใช้หลัก Think 10x มี 6 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกค่ะ ไม่ปิดกั้นไอเดียของพนักงานทุกคน และยิ่งมีไอเดียยิ่งเยอะ ยิ่งดีค่ะ เรียกว่าคิดอะไรได้ ก็แสดงความคิดเห็นออกมาเลยนะคะ คิดให้ได้มากที่สุด เยอะที่สุดเป็นสำคัญค่ะ ข้อ 2 ต่อยอดความคิดจากเพื่อนร่วมงานนะคะ โดยที่พนักงานจะเสนอไอเดียของตัวเองลงในทีม แล้วให้ทุกคนในทีมนั้นช่วยกันแสดงความคิดเห็น เพื่อให้เรารู้ความคิดที่แตกต่างจากมุมมองของคนอื่น ข้อ 3 นะคะ เขียนหัวข้อไอเดียที่ทุกคนชื่นชอบเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการตัวใหม่ ที่คิดว่ามันใกล้เคียงกับสิ่งที่บริษัทอยากได้มากที่สุด การทำลักษณะแบบนี้จะช่วยเห็นมุมมองที่หลากหลายจากพนักงาน ว่าในความคิดของแต่ละคนมีอะไรที่ตรงกัน มีอะไรที่น่าสนใจ และมีอะไรที่สามารถสร้างความแตกต่าง สร้างความแปลกใหม่ให้กับสินค้าหรือบริการของบริษัทได้ ข้อที่ 4 นะคะ ให้ทุกคนวาดภาพออกมาว่า ต้องการเห็นสินค้าที่อยากจะทำนั้นออกมาหน้าตาเป็นแบบไหน ข้อที่ 5 ส่งเสริมให้พนักงานคิดนอกกรอบ หรือว่าโอเวอร์ไปเลยก็ว่าได้นะคะ จะเรียกว่า think big ก็ได้ค่ะ เพราะถ้าคิดอยู่แต่กรอบเดิมๆ จะไปเกิดสิ่งใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ ได้อย่างไร และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 6 ระหว่างการรวมความคิดเห็น ให้ยกอคติของตัวเองออกไป แปลว่าถ้าเราเจอไอเดียไหนที่เจ๋งกว่าที่เราคิด ให้ใจของเราเปิดยอมรับอย่างแท้จริงนะคะ ไม่ปฏิเสธเพียงเพราะมันไม่ใช่ไอเดียของเรา หลังจากพนักงานทุกคนระดมความคิดอย่างถี่ถ้วนแล้วนะคะ เมื่อผ่านขั้นตอนทั้ง 6 ขั้นตอนไปแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือการสร้างสินค้าหรือบริการแบบตัวอย่าง ที่เราเรียกว่าโปรโตไทป์นั่นเองค่ะ การสร้างสินค้าต้นแบบลักษณะแบบนี้จะทำให้พนักงานรวมถึงกลุ่มลูกค้าได้ลองใช้สินค้าเพื่อให้เข้าถึงความรู้สึกของลูกค้าอย่างแท้จริง ทำการรวบรวม feedback และจะได้รู้ว่าส่วนไหนควรปรับปรุงบ้าง และทั้งหมดที่เรากล่าวไป ก็คือวิธีการระดมความคิดเห็นในแบบฉบับของพนักงานบริษัท Google ซึ่งจะสังเกตได้ว่าคุณจะได้สินค้าหรือบริการ หรือนวัตกรรมออกสู่ตลาดได้นั้น มันมีรายละเอียดที่ต้องให้ความสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว โดยเฉพาะรายละเอียดในเรื่องการทำงานเป็นทีม และเรื่องการระดมสมอง ระดมไอเดีย เปิดกว้างในการยอมรับ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คิดนอกกรอบไปพร้อมๆกัน และที่สำคัญด้วยนะคะ ต้องรู้ว่าลูกค้าผู้บริโภคสนใจอะไร อยากได้อะไร สิ่งเหล่านี้สำคัญมากนะคะ ในการสร้างอะไรใหม่ๆ ที่ทำออกมาแล้วจะประสบความสำเร็จได้ ขอบคุณที่รับฟัง เราพบกันใน EP หน้า สวัสดีค่ะ